นะ ตอนเช้าค่อยกินลูก
หนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปีชาวอิตาลีครับ
ตอนเช้าค่อยกินครับ
อิตาเลียนนะครับ
ตอนเช้าค่อยกินนะ ตอนเช้าค่อยกิน ไม่เอา ไม่เอาดึกแล้วแปรงฟันแล้วค่อยกินตอนเช้า ตอนเช้าป้าให้กินนะโอเคไหมเออสายฟ้าแปรงฟันแล้วไงค่อยกินตอนเช้าโอเคไหม เออ แปรงฟันแล้ว อ่าเอาไปเก็บไว้นะ ตอนเช้าค่อยกินนะครับ นะครับ
ไม่
โอเคไหมครับ
ไม่ไม่
ทำไมไม่อะครับ หิวอ่ะไปกินนมดีกว่าไปกินนม
ไม่
กินนมนะพรุ่งนี้เช้าค่อยกิน พรุ่งนี้เช้าค่อยกิน
ไม่ ไม่
พรุ่งนี้เช้าค่อยกินเนาะ ทำไมอ่ะแต่ฟันผุไม่เอาดึกแล้ว ดึกแล้วแปรงฟันแล้ว
No.
สายฟ้าแปรงฟันแล้วใช่แปรงฟันแล้ว ฟ้าแปรงฟันแล้วนะ ไม่กินขนมแล้ว อืมเอาไปเก็บนะครับ เอาไปเก็บนะครับ
ไม่ไม่
เอาไปเก็บนะครับ
ไม่ ไม่
ไปเก็บนะครับ
ไม่อ่ะ
อยากกินเหรอ ฮะ
กิน
พรุ่งนี้ค่อยกิน
เออะเอ็น
พรุ่งนี้ค่อยกิน
นี่อ่ะ
นะ
เอ็นอ่ะ
พรุ่งนี้ค่อยกิน
นี่
พรุ่งนี้ค่อยกิน
นี่นี่
เดี๋ยวมันเละเดี๋ยวไม่อร่อยนะ ไปไปเก็บไปพรุ่งนี้ค่อยกินนะครับ เอาไปเก็บไปพรุ่งนี้ค่อยกิน
เอ็น
พรุ่งนี้ค่อยกิน
มา เอ็น เอ็นอ่ะ มา